สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาดูการจัดสถานที่นะครับ เพื่อเตรียมงานนะครับ วันสถาปนานะครับของ กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สี่นะครับ หรือกองพันราชสีห์นะครับ ตอนนี้ก็ประดับต้นไม้นะครับ งานวันที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ประดับต้นไม้นะครับ นี่ครับไวนิลนะครับ ปีที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ นี่ ก็เป็นป้ายไวนิลนะครับ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็กำลังมาจัดสถานที่นะครับ จัดต้นไม้นะครับ เพื่อเตรียมงานนะครับ นี่ครับบรรยากาศในการจัดต้นไม้นะครับ กองพันของเรานะครับ นี่กองพันราชสีห์นะครับ อ่าตอนเสร็จเสร็จงานก็จะสวยงามนะครับ
แป๊บเดียวเผื่อเผื่อไม่เป็นไรคือตั้งก่อนคือพอแล้วก็ไปตั้งก่อนเดี๋ยวเผื่อเขาเขา เขามี เปลี่ยนแปลงแต่บ้าง เฮ้ยเดี๋ยว พัก คือ จะมากินน้ำ
ประดับต้นไม้นะครับ ประดับต้นไม้ อันนี้ก็ นี่ครับ ไว้ถ่ายรูปนะครับ กับเจ้าดัตเตอร์ของเรานะครับ ดัตเตอร์นะครับ วันสถาปนากองพันราชสีห์นะครับ ตอนนี้ก็เราก็จัดสถานที่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ บังเกอร์ บังเกอร์ บังเกอร์ไว้ถ่ายรูปนะครับ มีทีมงานจัดต้นไม้นะครับ นี่ครับเบื้องหลังความสวยงามนะครับ ตอนนี้กำลัง จัดต้นไม้นะครับ การจัดต้นไม้นะครับ เทคนิค เทคนิคการจัดต้นไม้ เจ้าหน้าที่จาก กรุงเทพมหานครนะครับ
นี่หัดทำ
พี่พี่ นี่ผมเปิดโฟนอยู่พี่คุยกันป้า เนี่ยป้า เออครับครับ
สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นนะครับปตอสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ นี่แบบ แอล หกสิบ นะครับ จอดไว้นะครับมาจัดเตรียมการในวันสถาปนานะครับ นี่ ไว้ เก็บเป็นภาพที่ระลึกนะครับ แบบจอดเรียงไว้ ถ้าถ่ายรูปออกมาน่าจะสวยงามนะครับนี่ครับ ครับก็จะเป็นงานสถาปนาของกองพันราชสีห์ของเรานะครับอันนู้นเต็นท์ที่อยู่แรกๆนะครับ นี่ครับ จอดเรียงไว้นะครับเดี๋ยว จะมีการมาทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูนะครับขั้นตอนการทำความสะอาดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ตู้เรดาร์สกายการ์ดนะครับสกายการ์ดสาม ตรงนี้ก็ปตอสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ มาจอดเตรียมไว้นะครับ ในงานสถาปนานะครับ ครบรอบปีที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ ดูครับมุมนี้ก็สวยงามนะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างหน้านะครับ ดูอีกรอบครับอีกรอบอีกรอบ เริ่มออกมาสวยงามนะครับ นี่ปตอสามห้านะครับ เนี่ยเป็น บังเกอร์นะครับนี่ของดัตเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วก็จะ มาทำคลิปให้ชมอีกทีนะครับ นี่คุมไว้กันครับ ถ่ายรูปออกมาน่าจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยจัดตกแต่งสถานที่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ช่วยกันนะครับ นี่ทีมงานเบื้องหลังนะครับ ความสำเร็จนะครับ
ใช่เขาเรียกว่า
ทาสีกัน ทาสีกัน เพื่อความสวยงามนะครับ ของวันสถาปนานะครับ
เฮ้ยทีมงานออกมาทาสีหน่อยดิ ทีมงาน
นี่ครับ
ก้อยด่ะ
ทีมงานนะครับอ๋อนี่
ทีมงานไม่ไล่ไม่เลิก
กองงาน เริ่มสวยแล้วครับ เริ่มสวยแล้วกองพันของเรา
ท่อด้วยท่อเหล็กด้วยเออนะตัดขึ้นไปให้มันเสมอกับขอบมันเลย
นี่ครับ ทุกคนช่วยกันนะครับ เพื่อ กองพันที่สวยงามนะครับ นี่ของ วันสถาปนาปีที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ของปต กองปตสองพันสี่นะครับ กองพันราชสีห์นะครับ นี่เบื้องหลังของเรานะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ